ครับก่อนอื่นขอสวัสดีนะครับทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มี ตัวนี้เป็นน้ำอุ่นแก๊สนะครับ ก็คืออาการที่เขาเอามาซ่อมนะครับก็คือปล่อยแก๊สนะครับปล่อยแก๊สแต่ว่าไม่ติดนะครับไม่ spark นะครับ ก็เดี๋ยวเราลอง มาดูกันนะครับว่ามันสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับก็วันนี้ก็เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นหวัดนะครับ วันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะทำการแกะนะครับก็มันก็แกะลูกบิดนี่ออกก่อนนะครับ ถ้าเกิดถ้าถ้าออกไม่ได้นะครับก็ใช้ผ้านะครับ ใช้ผ้าสอดเข้าไปแล้วก็ดึงออกนะครับแต่ว่าตัวนี้มันออกง่ายนะครับ หลังจากนั้นก็ แกะนะครับมันจะมีน็อตนะครับอยู่ข้างบนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็อยู่ข้างล่างนะครับ ข้างบนสองตัวข้างล่างข้างบนสี่ตัวนะครับข้างล่างสองตัว เดี๋ยวผมก็จะทำการแกะ มันออกนะครับ แกะด้านล่างออกมาแล้วนะครับแล้วก็เหลือ เหลือมันบนนะครับ ด้านบนก็มีสองตัว นะครับก็ แกะออกเรียบร้อยแล้วนะครับตัวด้านบนนะครับแล้วก็ผมก็จะทำการเปิดฝานะครับ นี่นะครับเราจะทำการเปิดฝาออกนะครับ ก็เปิดฝามันออกแล้วก็จะได้ถอดช็อกเก็ตนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นช็อกเก็ตสวิตช์ปิดเปิดมันนะครับ แล้วก็ทำการถอดถอดมันออกก่อนนะครับ สองตัวนี่นะครับช็อกเก็ตนะครับ ถอดออกเลยนะครับ นี่นะครับแล้วก็ทำการถอดตัว ไฟนะครับ แอล อี ดี แล้วก็ ช็อกเก็ตของตัวสวิตช์นะครับตัวนี้นะครับ การจะลองนะครับแล้วก็ใช้ ใช้ตรงนี้นะครับก็คือมันจะเป็นสวิตช์แรงดันน้ำเข้านะครับตัวนี้นะครับคือช็อกเก็ตนี้นะครับเราก็เสียบตรงเข้าไปเลยนะครับ เราเสียบตรงเข้าไปเลยเราไม่ต้องผ่านสวิตช์ปิดเปิดแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ทำการ ง้างเดือยนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับฟังเสียงดีๆก็เราจะได้ยินเสียงตัว solenoid ตัวนี้ปล่อยแก๊สนะครับแต่ว่า ชุด spark นะครับเขี้ยว spark ตัวนี้นะครับมันไม่ทำงานนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็คือถ้าเกิดว่าถ้าเราปล่อยแก๊สเข้านะครับ มันก็ จะปล่อยแก๊สขึ้นมานะครับแต่ว่าชุด spark ไฟมันจะไม่ออกจากเขี้ยวมันนะครับมันก็จะทำให้ไม่ติดนะครับ นี่นะครับ ก็อาการนี้นะครับมัน สาเหตุมันก็คือ เกิดจากตัวกล่องนะครับตัวกล่องตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการแกะออกมาก่อนนะครับแกะกล่องตัวนี้ออกมาแล้วก็ ดูข้างในมันนะครับว่าการมันมันเสียจากอะไรนะครับ การแกะกล่องนี้นะครับเราก็แกะน็อตสองตัวตรงนี้นะที่ยึดหูนี้ครับ แล้วก็ แกะสองตัวนี้ก็ได้นะครับ ถ้าไม่จำเป็นที่จะต้องแกะออกมาหมดก็ได้นะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นก็ เปิดฝานะครับด้านบนนะครับ ก็สำหรับกล่องตัวนี้นะครับมันก็เคยซ่อมมาแล้วนะครับเพราะว่า สังเกตด้านล่างนะครับมันผ่าด้านล่างมาแล้วนะครับตัวนี้นะครับ ก็คือ ตัวนี้อาการมันนะครับที่มันไม่ spark นะครับ จากการ สังเกตนะครับ จากการสังเกตเบื้องต้นนะครับ ก็คือ ขาอุปกรณ์นะครับมันเป็นสนิม แล้วก็มันทำให้มันมันขาดนะครับก็คือ ตัวนี้นะครับ ตัวทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ ขามันขาดนะครับ ก็ เดี๋ยว เดี๋ยวผมก็จะทำการถอดออกมาแล้วก็จะดูเบอร์มันนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวนี้มันจะคุมเกี่ยวกับการ spark ของมันนะครับ คุมหม้อแปลงตัวนี้นะครับตัวเล็กๆตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะทำการถอดออกมาให้ดูแล้วก็ ดูเบอร์มันนะครับตัวนี้นะครับ ครับก็สำหรับตอนนี้นะผมก็ได้ทำการแกะตัวทรานซิสเตอร์มันออกมาแล้วนะครับ ก็คือ ขามันขาดนะครับมันเป็นสนิมนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ก็คือปกติมันจะเป็นสามขานะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับ ขามันขาดนะครับเหลือขาเดียวนะครับตัวนี้นะครับ ก็ สำหรับตัวนี้นะครับ มัน มันเป็นเบอร์นะครับ กล้องมันของผมมันไม่ซูมนะครับ มันเป็นเบอร์ S S เก้าศูนย์หนึ่งสี่ นะครับตัวนี้นะครับ S เก้าศูนย์หนึ่งสี่ ก็คือ มันทำหน้าที่ในการ spark นะครับตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะหาอะไรนะครับลองเอามาเปลี่ยนดูนะครับ ก็ตัวนี้นะครับผมก็ได้ทำการ ถอดนะครับตัวนี้มันเป็นตัวถอดออกมาจาก ตัวกล่องอื่นนะครับตัวนี้นะครับก็คือแต่เบอร์มันเป็นเบอร์ S แปดห้าห้าศูนย์ นะครับเบอร์ S แปดห้าห้าศูนย์ ก็คือ สามารถใช้แทนกันได้นะครับเบอร์นี้นะครับ ก็คือปกติแล้วมันก็วัดทรานซิสเตอร์มันก็จะวัดขึ้นแค่สองครั้งนะครับ เช็คดีเสียนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะลองทำการ ใส่กลับเข้าไปนะครับ แล้วก็จะลอง บัดกรีแล้วก็จะลอง test ดูนะครับว่ามัน ว่ามันจะ spark หรือเปล่านะครับ ตัวนั้นเป็น ตัวเก่าของมันเป็นเบอร์ S เก้าศูนย์หนึ่งสี่ นะครับตัวนี้นะครับ แต่ว่าตัวที่ผมใส่ก็คือ S แปดห้าห้าศูนย์ นะครับตัวนี้ก็สามารถ ซื้อได้ตามร้านอะไหล่ทั่วไปนะครับตัวไม่กี่บาทนะครับถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะประมาณตัวห้าบาทนะครับ นะก็เดี๋ยวผมก็จะทำการ บัดกรีกลับกลับไปนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการบัดกรีเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนเข้าไปแล้วก็คือเดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ นี่นะครับก็คือ spark แล้วนะครับ ถ้าสังเกตนะครับ ดูตรงเขี้ยวไฟนะครับ ตรงนี้นะครับ สองตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ก็คือ spark แล้วนะครับ นะครับ นะครับก็คือ ปัญหานะครับมันก็เกิดจากตัวทรานซิสเตอร์นะครับ สำหรับตัวทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับที่มัน คุมนะครับที่มันคุมการ spark ของมันอยู่นะครับ ก็สรุปว่านะครับ สำหรับอาการนี้นะครับมันก็เกิดจากตัวกล่องนะครับ ตัวกล่องสำหรับพวกนี้ส่วนมากอุปกรณ์มันไม่มันมันไม่ค่อยช็อตนะครับ ส่วนมากจะเป็นขาอุปกรณ์นะครับที่มันขึ้นสนิมนะครับพวกนี้นะเพราะว่ามันโดนโดนตัวซิลิโคนนะครับตัวนี้ที่มันเททับนะครับมันกัดนะครับกัดขามันเองมันทำทำให้ขาเป็นสนิมแล้วก็มันขาดนะครับ บางที บางท่านที่พอมีทักษะหรือว่าพอหาอะไหล่ได้นะครับหรือว่ามีเครื่องมือแล้วก็แกะออกมาก็จะเห็นเลยนะครับ ก็จะทำการเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเป็นชิ้นได้นะครับเราไม่ต้องเปลี่ยนทั้งทั้งกล่องนะครับ ก็คือสำหรับตัวนี้นะครับปัญหาก็ ตัวทรานซิสเตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวผมมีอะไรใหม่ๆนะครับผมก็จะมาแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับทุกท่านได้ดูกันนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปวันนี้นะครับสวัสดีครับ